หัวข้อในวันนี้ก็จะมาพูดถึง dungeon collabo หวนคืนสู่ฮาวาซานซึ่งเป็น collab กันต่อนะครับ โดยแนะนำว่าให้ไปอ่านเนื้อหาคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับตัวที่เป็น Part Challenger Collabo ก่อนเพราะว่ามันจะต่อเนื่องกัน เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับตัว collabo ทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้อธิบายรายละเอียดของทั้ง 5 ตัวไปแล้วนะครับ ว่ามันแทนตำแหน่งของทีมหลักเป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับบอส dungeon collabo รอบนี้นะครับหวนคืนสู่ฮาวาซานเนี่ยจะเป็นเจ้าจินกึมระยงนะครับ เจ้าตัวเนี้ยถ้าพูดตรงๆนะค่อนข้างกระจอกกว่าตัวที่เป็น dungeon collabo สมัยอาชตาวาซิโลแล้วก็ตัวที่เป็นมังกรน้ำแข็งนะครับการแห่งทานน้ำแข็งกับเจ้าตัวบอสไฟนะครับอีฟีดค่อนข้างเยอะเลย เนื่องจากว่าความสามารถมันนะครับจะมีโจมตีปกติ 100% critical 100%นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Active Skill นะครับ 100%ถึงจะเป็นทางหน้าจอแต่ว่าถือว่าเบามากๆ ก็จะมีแค่ debuff นะครับหิมะกัด 10 วินาที ซึ่งสร้าง damage รวมแล้วเนี่ย 10%ต่อ 1 วินะครับก็คือแค่ 100%รวมแล้ว Active Skill ก็แค่ 200%นะครับก็จะมี debuff แค่ลดความเร็วโจมตี กับความเร็วเคลื่อนที่แค่นั้นนะครับ ในขณะที่ตัวที่เป็น Passive นะครับจะเป็นการเรียกลูกน้องนะครับก็คือ 2 ตัวอารีชุดกีฬาต่อสู้ แล้วก็ปูกิชุดกีฬาต่อสู้นะครับ ซึ่งอารีนะครับจะทำการมอบโล่ป้องกันนะครับ แค่1ฮิตนะครับ10วินาทีก็จะเหมือนกับความสามารถของโซอีเลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าโล่นี้บางเปราะและบางมากๆนะครับ ก็คือโดน skill ชุดเดียวนะครับ หายหมดทั้งยวงนะ ก็ปูกินะครับชุดกีฬาต่อสู้เนี่ยจะเป็นการสร้างตัวต้าน CC นะครับ ก็คือไม่สามารถติดสถานะใดๆได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็คือการป้องกันค่อนข้างจะอ่อนมากๆนะ ทั้งในแง่ damage ก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น dungeon collabo ที่วัดกันที่ค่าพลังเพียงอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ตัวรางวัลเคลียร์นะครับมาอ่านความสามารถก่อนนะ ก็คือตัวรางวัลเคลียร์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามระดับชั้นใช่ไหมแล้วก็จะมีการเพิ่มปริมาณรางวัลอีก 20%ต่ออัศวิน collabo ที่จัดเข้าทีม เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่เป็น collab ทั้ง 5 ตัวเนี่ยก็คือควรจะใส่มาให้หมดนะครับเพื่อเพิ่มรางวัลเป็น 100%นอกจากนั้นนะครับการใส่เข้ามานะในทีมหลักเนี่ยก็ damage ไม่ได้หายไปแต่อย่างใด ก็คือมันจะมีการเพิ่มปริมาณความเสียหายสุดท้ายนะครับหรือ Final Damage นะครับให้กับอัศวิน collabo พวกนี้อีกคนละ 100%หรือก็คือ 1 เท่าตัวเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของทีมนะครับก็จะมีตั้งแต่ตำแหน่งของแท้งนะ เจ้าตัวนี้ชื่อว่ายุนจงนะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นตัวแท้งที่ไม่มี damage หรอกคือโจมตีค่อนข้างจะต่ำมาก เมื่อเทียบกับพวกตัวระยะใกล้กับตัวระยะไกลนะครับ เนี่ยถ้าเทียบกับตัวตีใกล้นะครับที่ทุกอย่างเท่ากันนะ ก็คือเห็นไหมโจมตีจะต่ำกว่าประมาณครึ่งหนึ่ง ทีนี้ความสามารถก็อธิบายไปแล้วนะครับก็คือสร้างโล่10 ครั้งแล้วก็ตีติดคีฮิวได้ ก็มาแทนตำแหน่งของริปโป้จริงๆการมาแทนตำแหน่งริปโป้อะทำให้ damage โดยรวมค่อนข้างจะหายไปเยอะนะครับเพราะว่าริปโป้มันมี debuff เพิ่ม damage นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว buff โจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นไอรีนคิมดกจาตัว buff อัตราคีนะครับลาเชลแล้วก็ตัว buff ที่ damage critical นะครับซึ่งจำเป็นต้องใส่เลยนะ ตัวนี้ก็คือเจ้าชองมายองนะครับก็คือแทนเดลโลนนะ ตัวถัดมาอีก3ตัวนะครับจะมีตัวนี้ยูอีชอนนะครับก็คือจะเป็นตัว buff ความแม่นยำนะครับจะมาแทนตำแหน่งสไปร์ ตัวแพ็กชอนนะครับจะเป็น buff ในส่วนของอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับจะมาแทนตำแหน่งของซุนหงอคง แล้วก็โจกอนนะครับตัวที่เป็น buff ความเร็วโจมตีจะมาแทนตำแหน่งของแทโอนะครับ แล้วก็จะมีตัวลดหลบนะครับกับตัวลดก่อนนะครับเหมือนเดิมนะเซียงอีโซอีหรือว่าอินกิตนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นยอนทีนะครับ buff ตัว damage จุดอ่อนนะครับก็จะครบทีมนะครับทั้งหมด 10 ตำแหน่งตามนี้นะนอกจากนั้นก็จะได้ในส่วนของโบนัสเหรียญนะครับ 100% แล้วก็ตัว buff damage นะครับของเจ้า 4 ตัว 5 ตัว เพราะว่าตัวแท้งนี่อย่าไปนับเลยนะนับแค่ 4 ตัวนี้ก็คือจะได้ damage final เพิ่มอีกเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ใส่แทนซุนหงอคงนะครับของผมเองอ่ะมีซุนหงอคงกับแทโอที่ 5 ดาวนะครับก็ damage ก็ไม่ได้จะลดลงเยอะเพราะว่ามันเพิ่มตั้งเท่าตัว อีกทั้งตัวพวกนี้ damage ก็ไม่ได้กระจอกนะครับเพราะว่า Active Skill เนี่ย 800% ในขณะที่ตัว damage Critical อ่ะเมื่อคูณกับความเร็วโจมตีก็ถือว่าพอจะใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงแรกอ่ะเราจะได้ดาวมาแค่ดาวเดียวนะครับจากการลุย Pass Challenger มา แต่เมื่อคุณลุย dungeon ไปสักระยะหนึ่งนะครับคุณก็จะได้เจ้าตัวเหรียญเนี้ยมาเพื่อแลกนะไม่ว่าจะเป็นเจ้ายูอิชอนแพ็กชอนโจกอนยุนจงนะครับในการอัพขึ้น 3 ดาวได้แล้ว damage ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามวันที่คุณลุยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะครับตั๋วเข้านะครับไม่ควรจะซื้อเด็ดขาดเลยนะครับในวันแรกๆเนี่ย ให้คุณลุยนะครับด้วยตั๋วรายวันที่รีให้วันละ 3 ครั้งนะครับแล้วก็ต่อวันคุณจะได้ในการเคลียร์ชั้นเป็นตั๋วเพิ่มอีกนะครับก็คือต่อวันเนี่ยอันนี้คือผมลุยมาแล้ว2วันนะครับก็คือวันละ 6 ชั้นนะครับ ซึ่งในชั้นแรกๆเนี่ยก็คือมันจะยังค่อนข้างง่ายอยู่นะ ก็คือตีแบบแทบจะทีเดียว2ทีตายอยู่แล้ว แล้วก็ดูจาก status บอสนะครับเห็นไหมอันนี้คือชั้น 12 นะครับ ค่าหลบหลีกก็เพิ่มขึ้นระดับไม่ถึง100เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะไปตึงในช่วงระดับประมาณชั้นที่ 40 นะครับถ้าตามข้อมูลสถิตินะของสมัยคอลลาโบแรกแล้วก็สมัยมังกรน้ำแข็งกับอีฟีดนะครับ สำหรับวันที่3นะครับก็ได้เป็นชั้นที่ 18 นะ โดยที่ผมพยายามเตือนทุกครั้งนะครับว่าไม่ให้ซื้อตั๋วเนี่ยในช่วงแรกๆนะครับให้ไปใช้ในกวาดล้างวันสุดท้ายนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังคุณลองนึกภาพนะคือ dungeon ลักษณะนี้แล้วก็ collabo รอบนี้จะบอกว่าระยะเวลามันนานมากก็คือ 28 วันประมาณ 4 สัปดาห์หรือก็คือ 1 เดือนแล้วก็2 patch นะครับระยะเวลาขนาดนี้ถ้าเกิดคุณค่อยๆไต่ไปนะครับวันละ 6 ชั้นโดยประมาณแล้วก็เดี๋ยวพอ ขึ้นไปถึงประมาณชั้นที่ 40 เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มติดกันอ่ะก็เห็นไหมมันจะมีกุญแจถึงแค่ชั้นที่ 10 40 นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการบอกในอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยไม่ใช่ระดับสุลต่านเนี่ยมันเป็นระดับที่มาตรฐานแล้วอ่ะคุณควรจะมาติดในช่วงเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดดูจากอัตราเฉลี่ยนะครับก็คือวันละประมาณ 6 ชั้นนะครับก็น่าใช้เวลาประมาณ 8 วัน 9 วัน 10 วัน ในการขึ้นไปติดชั้นครั้งแรกนะครับก็เดาว่าน่าจะอยู่ประมาณตอนนี้นะครับจากข้อมูลรอบที่แล้วผมติดอีฟิตอยู่ที่ 41 นะแล้วก็รอบนี้ดูจากความง่ายของบอสนะครับก็น่าจะไปติดในช่วงประมาณ 45 46 ดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณ เล่นตามปกติเนี่ยสเกลพลังของคุณนะครับค่าพลังต่างๆนะมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปตามวันพอผ่านไปประมาณ 8 วันนะครับ จากการที่เขาขยายนะครับ dungeon เนี่ยก็คือเหรียญทองเนี่ยมัน 600 ชั้นอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของ EXP นะครับกากอยตัวตาหน่วยอัศวินนะครับดูลาฮานตัวชิ้นส่วนสมบัติโกเลมแล้วก็ตัว dungeon EXP สัตว์เลี้ยงบัวเนี่ยมันจะทำให้การเติบโตของคุณสูงมากเพราะว่าตอนนี้มันจะมีรางวัลนะครับในการเคลียร์ชั้นพวกนี้มาพัฒนาทีมคุณ ไม่ว่าจะเป็นค่าอิทธิพลนะครับคุณสมบัติพิเศษสมบัติโบราณ รวมไปถึงการข้ามขีดจำกัดเป็น 65 เลเวล 70 เลเวลก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ codex ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ทั้งหลายเหล่านี้นะครับก็คือ dungeon คอลลาโบถูกออกแบบให้คุณค่อยๆไต่นะครับไปเรื่อยๆตามวัน แต่ถ้าเกิดคุณเร่งรีบนะครับในการใช้ซื้อตั๋วตั้งแต่วันแรกๆหมดเนี่ย 20 ชั้นนะครับคุณก็จะไปติดด่านตั้งแต่แรกๆโดยที่ค่าพลังคุณยังพัฒนาไปไม่ถึงก็ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วกันนะสมมติคุณใช้นะครับซื้อตั๋วมาในร้านนะครับก็คือ 20 ตั๋วนะครับแล้วคุณไต่ไปเลยนะครับในวัน 2 วันแรกนะครับก็น่าจะได้ประมาณ 40 กว่าชั้นนะครับ สมมติคุณไปติดที่ 44 พอติด 44 ปุ๊บตั้งแต่วันแรกนะครับวันที่เหลือคุณจะต้องใช้ตั๋วเข้านะครับวันละ 3 อันเนี่ยในการเคลียร์ชั้น 44 เดิมๆนะครับซ้ำๆไปเรื่อยๆอีกประมาณเป็น 10 วันนะกว่าคุณจะเริ่มขึ้น 45 46 47 นะครับ แล้วคุณลองเทียบนะกับของผมเนี่ยก็คือไต่ไปวันละ 6 ชั้นเนี่ยพอ 8 วัน 9 วัน 10 วันน่ะที่ผ่านไปนะครับณเวลานั้นน่ะผมน่าจะไปติดอยู่ที่ประมาณ 46 ก็คือผมจะได้เปรียบคนที่ติดตั้งแต่แรกๆที่ตั้งแต่ 44 อ่ะประมาณ 2-3 ชั้น ซึ่งรางวัลตรงนี้อาจจะดูเหมือนไม่ได้เยอะนะครับแต่พอคูณ 100% 1 เท่าตัวเนี่ย แล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านไปเป็น 10 วันน่ะ ให้จำนวนเหรียญที่คุณได้อ่ะมันจะมีมากกว่านะครับของคนที่ขึ้นไปก่อนนะครับที่รางวัลสุดท้ายแล้วมันเท่ากันหมดนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลเคลียร์แต่ละวันนะครับแล้วก็รางวัลที่ในการเคลียร์ผ่านเนี่ยสุดท้ายนะครับมันปริมาณเท่ากันแค่ว่าคนที่ขึ้นไปช้ากว่ามันจะค่าพลังพัฒนาไปมากกว่าก็จะได้ปริมาณทรัพยากรในเหรียญตรงนี้มากกว่านั่นเองนะครับ ที่สำคัญในระหว่างที่คุณค่อยๆไต่เนี่ยคุณจะมีนะครับตัวทรัพยากรเหรียญตัวนี้มาค่อยๆนะครับซื้อเจ้าตัว4ตัวนี้พัฒนาขึ้นไปเป็น3ดาว4ดาวนะครับจนสุดท้ายแล้วว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสถึง5ดาวไหมนะถ้าดูจากปริมาณที่ให้แลกได้ถึง10ตัวเนี่ยก็คือรวมกับ5ตัวแรกก็15ตัวเนี่ยคือการันตี3ดาวแล้ว แล้วก็ถ้าเกิด คุณกดตู้นะครับเจ้าตัวนี้ของชองมายองอ่ะแล้วหลุดเจ้า4ตัวนี้มาอีกนะครับก็น่าจะผสมกันได้ประมาณ 4-5 ดาว ซึ่งจำนวนดาวของเจ้า4ตัวนี้ที่มากขึ้นนะครับมันก็จะทำ damage นะครับในชั้นสูงๆได้มากขึ้นนั่นเอง นอกจากเจ้า4ตัวนี้นะครับที่แนะนำให้แลกกันเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นใบเรียกนะครับถึงจะเป็น random จาก5ตัวนะครับแต่ถ้าเกิดคุณได้เจ้าชองมายองน่ะ หลุดออกมานะครับไม่ว่าจะตัวเดียว2ตัวเนี่ย เมื่อรวมกับ login วันที่7นะครับแล้วก็สมุดนะครับอีกเล่มหนึ่งวันที่14ยังมีตัวนี้ด้วยนะก็คือเป็น random เหมือนกันนะครับทั้งหมดเนี่ย มันมีโอกาสนะครับที่จะช่วยให้ชองมายองของคุณน่ะขึ้น6ดาวแล้วก็7ดาวได้ขึ้นอยู่กับดวงตอนท้ายสุดด้วยนะครับ เราก็จะมี costume ของชองมายองนะครับตัวนี้ผมก็แลกไปให้ดูเลยแล้วกันนะเพราะว่า แค่ codex 1%ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับผมอ่ะก็คือผมคิดนะครับทุกเม็ดเลยนะ เราก็จะบอกก่อนนะครับว่าจะชุดนี้ไม่ใช่ชุดคอร์ส legend นะครับคอร์ส legend เดี๋ยวจะมาน่าจะเป็นวันที่ 28 มีนานะครับในช่วงกลาง patch ของ patch อดีต4จักรพรรดิ สุดท้ายก็จะเป็นรูปโปรไฟล์4อันนี้นะครับจะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ของผมอ่ะที่เป็นสายเก็บ limited ก็น่าจะเก็บทั้งหมดนะครับ สำหรับทรัพยากรที่เป็นเหรียญเนี่ยผมยังไม่ได้คำนวณละเอียดนะครับว่าจนสิ้นสุดกิจกรรมเนี่ยเหลือประมาณ 25 วันนะครับทั้งหมดที่เป็นไปได้อ่ะมันจะพอเหมาได้หมดไหมก็เดี๋ยวค่อยมาสักประมาณอีกสัก 2-3 สัปดาห์นะครับเดี๋ยวจะมาคำนวณให้ว่าเพียงพอไหมแต่ก็นั่นแหละให้ระวังเรื่องของการซื้อตั๋วแค่นั้นนะครับในช่วงแรกไปเก็บกวาดล้างในช่วง 2-3 วันสุดท้ายนะครับจะคุ้มที่สุดเพราะว่าในช่วงก่อนจะหมดกิจกรรมผมคิดว่าสายฟรีสายเติมน้อยน่าจะไปปิดชั้น 50 ได้นะครับตอนนั้นก็คือกวาดล้างด้วยตั๋วเนี้ยตอนชั้นที่ 50 ทีเดียวนะครับจะค่อนข้างคุ้มค่าแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นระดับสุลต่านที่คุณขึ้น 50 ชั้นได้ตั้งแต่วันแรกนะครับก็จะซื้อไปก่อนก็ได้ไม่ได้ว่ากันนะครับผมแค่เตือนเอาไว้สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับที่ตัวที่เป็นทรัพยากรอ่ะในส่วนเนี้ยเพียงเล็กน้อยอ่ะมันจะแสดงความแตกต่างนะครับของความเก่งในระยะยาวด้วย เพราะถ้าจะให้ผมจัดอันดับนะครับ3อันดับแรกนะที่เป็นตัววัดความเก่งของเกมนี้ก็จะมีเรื่องที่1คือการเติมเงินนะครับสุลต่านเนี่ยแน่นอนว่าจะเหนือกว่าคุณอยู่แล้ว แล้วก็ข้อที่2นะครับจะเป็นเรื่องของดวงกาชาที่ถ้าเกิดเปิดได้พวกระดับ4จักรพรรดิอดีต4จักรพรรดินะครับได้ดาวสูงๆเนี่ยก็จะแสดงความเก่งกาจแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของการบริหารทรัพยากรเวลามี dungeon แบบนี้มานะครับแล้วคนที่ใช้ตั๋วนะครับขึ้นไปก่อนแล้วติดชั้นเนี่ยก็จะได้ทรัพยากรโดยรวมนะครับน้อยกว่าคนที่กวาดล้างในตอนจบแล้วความแตกต่างเนี่ยมันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามวันเวลาที่ผ่านไป สุดท้ายนะครับถ้าเกิดสามารถเหมาของได้หมดร้านแล้วเนี่ยผมคิดว่าชิ้นส่วนที่เป็นใบเลือกอัศวินเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าต่อ 1,000 ชิ้นนะครับมันจะได้สมุดทองแบบเลือก1เล่ม ที่ผลิตได้จากห้องใต้ดินตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นสมุดเลือกตัวนี้นะ ซึ่งใช้ในการ ปั๊มนะครับ ตัวที่เป็นตัวเก่าๆได้นะครับ ก็จริงๆตัวรุ่นล่าสุดนะครับที่เป็น 10 ตัวก็จะมีโซอีก็ยังใช้ได้อยู่นะ เสี่ยวเฉียว แล้วก็ซาเลมคังวระใน arena นะครับอสุราไม่ค่อยได้ใช้แล้วนาจานี่ถือว่าดีนะครับ ทาราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เฟิงเยี่ยนไม่ค่อยได้ใช้ กวนอู แล้วก็จูล่งก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แล้วก็จะมีตัวเก่าๆด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ dungeon collabo รอบนี้คิดว่าน่าจะค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขาออกแบบมาให้ผู้ที่เล่นใหม่นะครับเข้ามาใน collabo เนี่ยค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับในระยะเวลาตลอด 28 วันเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปได้ถึงระดับชั้น 40 นะครับ ส่วนคนที่เล่นมานานแล้วระดับหนึ่งนะครับก็น่าจะไปได้สูงสุดที่ 50 แต่ว่าต้องใช้เวลานะ อย่างไรก็ตามนะครับก็คือการจัดเจ้า collabo เนี่ยถึงจะได้ในแง่ของตัวเหรียญรางวัลก็ตาม แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณขึ้นไปติดสมมติติดชั้นที่ 49 ติดชั้นที่ 50 นะครับ ตัวที่คุณสามารถถอดออกได้ก่อนเพื่อนเลยนะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ ตัวแท้งจำชื่อมันไม่ได้สักทีเนี่ยยุนจงนะครับ หน้าตาเหมือนงินในบีดเทพมรณะเลย สามารถเปลี่ยนกลับเป็นลิปโป้นะครับ เพื่อเพิ่ม damage ได้โดยทันทีนะ แล้วก็ถ้าเกิด damage จะไม่พอนะครับ ก็ค่อยๆถอดตัวตามลำดับนะ ไม่ว่าจะเป็นยูอีชอนนะครับ ความแม่นยำน่าจะเป็นอันดับ 2 นะครับที่สามารถถอดได้ แล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนนี่น่าจะเป็นอันดับ 4 มั้ง ก็ความเร็วโจมตีน่าจะถอดออกได้ก่อน แล้วก็ถึงจะไปแพ็คตัวนี้นะครับ ตัวอัตราโจมตีจุดอ่อน สุดท้ายถ้าเกิดถอดออกหมดแล้วนะครับ ยังไม่พอเนี่ย ก็นั่นแหละ ตัวนี้มันถอดไม่ได้อยู่แล้วชองมายองมัน damage สูงอยู่แล้วไง ก็นั่นแหละ ต่อให้คุณใส่เป็นซุนหงอคงเข้ามา ต่อให้ใส่เป็นแทโอเข้ามานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวตำแหน่งแม่นนะครับ เป็นตัว damage เนี่ย ถ้าเกิดมันยังไม่พออีกก็นั่นแหละ สุดท้ายมันอยู่ที่ค่าพลังของคุณนะครับ ทั้งหมดเกี่ยวกับการจัดทีม dungeon collabo ก็ประมาณนี้นะครับ รวมถึงการซื้อของในร้านด้วยนะ ก็ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะครับว่าตั๋วห้ามซื้อในวันแรกๆโดยเด็ดขาด ให้ไปใช้กวาดร้านนะครับ หลังจากที่คุณขึ้นไปตันแล้วนะ ประมาณ 49-50 ช่วงนี้จะค่อนข้างคุ้มค่าแล้ว สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ